รีวิวเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็ระบบ Line In นะครับ มีวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม Line In นะครับ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาขยายเครื่องนี้ได้นะครับ ตัวนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ ด้านหลังมีช่องใส่ถ่านนะครับ เป็นถ่านเบอร์ C หกก้อนไม่ได้รองให้นะฮะ รางถ่านสะอาดครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะ ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มีสายไฟแถมให้สินค้าพร้อมใช้เลย ซื้อไปเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ สีขาวสวยนะครับ ตัวนี้ สีนี้จะค่อนข้างหายากหน่อย ส่วนมากจะมีสีดำนะครับ เริ่มต้นนะครับ เสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะครับ เครื่องติดนะฮะ แล้วก็ใส่แผ่นนะ ตัวนี้รองรับ Audio Disc รองรับ เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ นี่ฮะ เอ็ม พี สาม นะครับ ตัวนี้นะฮะ แผ่นก๊อปแผ่นเป็นรอยอ่านครับ ปกตินะครับ เดี๋ยวจะอธิบายฟังก์ชันต่างๆช่วงท้ายคลิปนะครับ มีหูหิ้วนะฮะ สภาพดีนะครับ
พระเอกคนเก่าที่เขาลือ
นิกแท็กนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล ZS-S40 นะครับ ตรงนี้ตั้ง sleep นะครับ ปุ่มนี้ตั้ง sleep นะครับ ปุ่มนี้ตั้งฟังก์ชัน ซี ดี นะครับ เลือกเป็น track ดู track นะครับ นี่นะ อันนี้ Next Reverse ซี ดี นะครับ อันนี้จูนขึ้นวิทยุนะครับ อันนี้หูฟังระบบสตูดิโอนะครับ
ฝากรอยยิ้มไว้เป็นกำลังใจให้เธอ
ฝั่งนี้จะเป็น line in นะเดี๋ยวทดสอบขั้นตอนต่อไปนะครับ
คิดถึงอยู่เสมอ ให้เธอนั้นจงเข้าใจ
โอเคนะครับ ระบบ ซี ดี ต่อไปนะครับ ระบบวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ถึงขึ้น หนึ่งร้อยแปด นะ เดี๋ยวทดสอบ เอ เอ็ม ให้นะครับ จูนขึ้นถึงบวกบวกลบนี่นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ Auto Detect คลื่นนะครับ เจอคลื่นจะหยุดเองอัตโนมัติเลยนะครับ
ไม่เอาอายเขา
ต่อไป เอฟ เอ็ม นะครับ จูนคลื่นตรงนี้นะฮะ ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ Auto Detect คลื่นนะครับ เมมคลื่นได้สาม Channel นะครับ เวลาจะเมมกดค้างไว้อย่างนี้เมมสามนะครับ มันจะดังตืดครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเมมแล้วนะครับ
ให้ทานผักใบเขียวเยอะๆโอ้แน่นอนเพราะว่าฝรั่งก็ทาน
กดค้างไว้ เมมนี่คือเมมแล้วมันจะดังติดนะครับ
ยเบลค
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ พอเมมได้แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย
เรียกอะไรนะ
ฟังก์ชันสุดท้ายขวามือก็คือ aux in ก็คือ line in นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อจาก เครื่องนี้นะครับ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ภายนอกนะผ่านสาย aux สามจุดห้า นะครับ เข้าช่องนี้ได้เลยนะครับ ด้านขวานะครับ
เราไปทานร้าน
อันนี้คือเปิดจากเครื่องนี้นะครับ
ไม่ใช่ร้านอาหารที่อยู่หัวหินอยู่เมืองชายทะเล แล้วก็อยู่ติดกับทะเล นะครับ ราคานี่แบบต้องบอกว่าสปาเกตตี้สองร้อยกว่าบาทพี่ติ๋มเราหาทานที่ไหนก็สองร้อยกว่าบาทถูกไหมครับหมายถึงว่าร้านปกติแต่นี่ลาเซียนาบายเดอะซีแล้วอยู่ที่หัวหินนะครับ อันต่อไปนะครับบรรยากาศริมทะเลที่สวยงาม
นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ line in นะครับ โอเคนะครับ เวลาปิดเครื่องก็กด power นี้เลยนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ